วันนี้เราหาองค์กรที่เป็นที่พึ่งไม่ได้แล้วนะ ประชาชนเวลาไปฟ้องกับองค์กรอิสระทีรอไปเลย รอไปอีกตั้งนาน
ครับ
เผลอๆจนแก่ตายจนคดีต่างๆ มันหมดอายุความไปแล้ว
ครับผม
เราประกาศชัดเจนว่าเราจะเพิ่มอำนาจให้ประชาชน
ครับ
ในการฟ้องตรงต่อศาล
ครับนี่คือ concept ของไทยภักดีนะครับที่ว่าต้องการให้เพิ่มอำนาจเพิ่มพื้นที่ให้กับประชาชนผมเรียนพี่น้องประชาชนเลยว่าเราร่างเสร็จแล้วเรารวบรวมพระราชบัญญัติทั้งหมดเข้ามาเป็นหมวดหมู่แล้ว พี่น้องประชาชนจะมีส่วนร่วมในการใช้อำนาจในการฟ้องตรงกับผู้ที่คิดไม่ชอบผู้ที่เอาประโยชน์ไปจากรัฐตรงนี้เรามีพระราชบัญญัติอำนาจฟ้องสาธารณะครับ
คืออย่างน้อยเป็นการตอกย้ำให้กับพี่น้องนะครับว่าความคิดของเราว่าถึงเวลาแล้วที่ประชาชนต้องร่วมใช้อำนาจ ปล่อยให้เจ้าหน้าที่รัฐ ปล่อยให้องค์กรอิสระใช้อำนาจแล้วประเทศมันล้มเหลว ดังนั้นเท่ากับว่าประชาชนถึงเวลาแล้วที่ต้องรวมตัวกัน เพื่อร่วมใช้อำนาจในการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ รวมทั้งปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ปัญหาเรื่องพนันออนไลน์เพราะมันเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับ ครับใช่ครับ ผมอาจจะแถมนิดว่าประชาชนที่สามารถนำคดีไปสู่ศาลจนศาลพิพากษาตามที่ประชาชนกล่าวหานั้นท่านมีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลนะครับอาจารย์เพราะว่าเราต้องให้แรงจูงใจให้กับประชาชนมาร่วมทำความดีมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการปราบปรามการทุจริต